นี่แหละครับ กินผากินทีเดินเล่นอีกแล้ว โอ้โห เกาะเป็นปิงเลย นี่เดินเล่นครับเดินเล่น เดี๋ยวเราเดินไปดูดิแม่ แม่หรือดงกล้วยกันนะฮะ เดินไปดูแม่กันดีกว่าไป นั่นไง เดินไปดูแม่ด้วยโอ้โห ดูดูดู นู่นแม่ นอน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  แม่ลื้อใหญ่เลย โอ้โหนี่ นี่ดู อ้าวไปเดินเล่นครับ เออจะหลับปะเนี่ย หืม พาเดินเล่นไม่จะหลับปะเนี่ย ไปเดี๋ยวเดินไป เดินไปไหนเดินดีเดินไปไหนกันดี ไปบ้านปู่ไหมไปไหม ไปไหมไปเดินเล่นบ้านปู่กัน โอ้โหนี่ ดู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  จะหลับปะเนี่ยจะหลับปะเนี่ย ฮะ จะหลับปะเนี่ยจ้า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 เดินไหมเดินไหม เออ เดินเที่ยวเดินเที่ยวเออ ดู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  นั่นเนี่ยนี่เขาไปตัดหญ้ากันนะ นี่เขาจะไปตัดหญ้ากันนะดื้อ ดึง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  โอ้ แล้วเขาจะไปตัดหญ้ากันแล้ว นอนนะนอนละ